ใช่ใช่
แล้วพี่ที่เขาชอบเล่นกีฬาอะไรกันบ้างนะ
น่าสนุกจังเลย
แล้วพี่ๆเขาชอบเล่นกีฬาอะไรกันบ้างนะ
งั้นเราทำแบบสอบถามกับพี่ๆเขาดีไหม
ดี
พี่พี่ป สี่คะหนูอยากรู้ว่าพี่พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรกันบ้างคะ พี่พี่ช่วยตอบแบบสอบถามให้หนูหน่อยนะคะ พี่พี่ป ห้าคะหนูอยากรู้ว่าพี่พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ พี่พี่ช่วยตอบแบบสอบถามให้หนูหน่อยนะคะ พี่พี่คะ หนูอยากรู้ว่าพี่พี่ชอบเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ พี่พี่ช่วยตอบแบบสอบถามให้หนูหน่อยนะคะ
ได้
เราได้สอบถามพี่ป สี่ ห้า หก มาครบแล้ว เรามาบันทึกข้อมูลกัน เริ่มที่พี่ป สี่ คนที่หนึ่งชอบเล่นฟุตบอล คนที่สองชอบเล่นวอลเลย์บอล คนที่สามชอบเล่นแบดมินตัน คนที่สี่ชอบเล่นวอลเลย์บอล
เรามาเริ่มที่ป ห้า กันเลย คนที่หนึ่งชอบเล่นฟุตบอล คนที่สองชอบเล่นวอลเลย์บอล คนที่สามชอบเล่นวอลเลย์บอล คนที่สี่ชอบเล่นแบดมินตัน
และสุดท้ายเป็นพี่ป หก ค่ะ คนที่หนึ่งชอบเล่นฟุตบอล คนที่สองชอบเล่นฟุตบอล คนที่สามชอบเล่นแบดมินตัน คนที่สี่ชอบเล่นวอลเลย์บอล
เดี๋ยวเรามารวบรวมข้อมูลกันว่าพี่ๆเขาชอบกีฬาอะไรกันบ้าง จากนักเรียนชั้นป สี่ ห้า หก เจ็ดสิบห้า คนพบว่าชอบเล่นฟุตบอล สามสิบ คน วอลเลย์บอล สิบห้า คน ตะกร้อ สิบ คน ปิงปอง ห้า คน แบดมินตัน สิบห้า คน
ข้อมูลนี้ดูยุ่งยากจังเลย เดี๋ยวเรานำข้อมูลนี้ไปทำแผนภูมิดีกว่า
และทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวเราพาทำเอง เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเรื่องแผนภูมิกัน เราจะนำข้อมูลมาทำเป็นแผนภูมิรูปภาพกับแผนภูมิแท่ง เริ่มจากการทำตารางแบ่งเป็นห้าช่อง กำหนดให้หนึ่งภาพแทนจำนวนนักเรียนห้าคน มีนักเรียนชอบเล่นฟุตบอลสามสิบคน แทน แทนภาพหกภาพ คนเล่นตะกร้อสิบคน ใช้ภาพสองภาพ มีคนชอบเล่นปิงปองห้าคนใช้ภาพหนึ่งภาพ มีคนชอบเล่นแบดมินตันสิบห้าคนใช้ภาพสามภาพ ต่อไปเราจะมาทำแผนภูมิแท่งกันค่ะ ชอบเล่นฟุตบอลสามสิบคน ชอบ เล่นวอลเลย์บอลสิบห้าคน เล่นตะกร้อสิบคน เล่นปิงปองห้าคน เล่นแบดมินตันสิบห้าคน จากการทำแบบสอบถามกีฬาที่นักเรียนชอบเล่น ชั้นป สี่ ถึง หก พบว่าชอบเล่นฟุตบอลสามสิบคน วอลเลย์บอลสิบห้าคน ตะกร้อสิบคน ปิงปองห้าคน แบดมินตันสิบห้าคนค่ะ